สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุโขยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแคปากเซจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวแคสิพามาเบิ่งป่าใหญ่ใหญ่คักอะไรพี่น้องบ่าวทุ่งกลับมาแล้วจ้าไปนอนสองคืนเนาะไปหาป่าอยู่แม่น้ำคลองพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยป่าโตใหญ่อีหลีโตหนึ่งหลายโลเลยทีเดียวพี่น้องมักหลายโตเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยโอ้พี่น้องเปิดภาพมากก็เจอป่าเลยพี่น้องสาวแคก็สิคั่วให้ใจเนาะบัดนี้สาวแคก็บ่จักสิเฮ็ดแล้วบัดนี้ พี่น้องปลาเพิ่นหาเองเนี่ยพี่น้องแล้วก็อ่าพี่น้องให้เป็นน่ะให้น้ำเนาะไปหากับอากับอ่าวพวกพี่น้องโอ้ยรวมทั้งหมดจักโตได้สักแค่สิน้ำพี่น้อง ได้ปลาหลายแนวนี้เนาะพี่น้องตู้เย็นก็บ่มีเฮ็ดแนวใดปลาของเฮาสิเก็บได้โดนที่สุดสิได้กินนานๆเนาะพี่น้องเนาะโดยที่บ่เน่าเลย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าสักแค่สิเฮ็ดวิธีใดกันดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ปลาอีหยังใหญ่ๆนี่ปลาเคิ่งอืมปลาพอปลาพออืมปลาพอพี่น้อง ปลาก่ำเนาะพี่น้องเนาะปลาก่ำเด้อ สามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกับปลาพอเนาะเจ็ดล่ะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดพี่น้องอู้
ให้พี่น้องก็ตาม
เก็บให้พี่น้องก็สามโตเนาะคนนั้นเนาะอู้ผุนนะโอ้น้องกางยาวตีนให้ฉันได้ลงนี่เลยอาหารเจ้าพี่น้อง อาหารน้องกุ้งน้องกังเนาะอู้ตัวนี้นะพี่น้อง ขนาดเลยนะสักแค่ก็สิมาทำการเฮ็ดได้อพี่น้องเด้อโซเกตเนาะก็สิ
สอเก็ตสอเก็ตนั่นน่ะ
เอาบวงเสาะพี่น้องกล่องก็บ่อยากแจงไปได้เด้อพี่น้องเด้อตัวใหญ่ขนาดนี้
ยาลวกจะให้ตัวหนึ่งผู้ขอจะให้สอง
ตาหยานนี่เนี่ยว่ะอ่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าปลาหยังคอมเมนต์ในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่มาต่อได้ไหน
คนโป่งเขาอันนี้ก็บ่วงหน่อยๆนะแจ๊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 ะให้บอกบ่วงมือที่ปูเต็มครัวก็เถื่อนครับเป็นอย่างให้บอกบ่วงหน่อยมันเลยเตะนะ
โอ้ยพอละบ่เตะพออีแม่
เต็มครัวก็เถื่อน
กล่องทั่วเพื่อนพี่น้องมันก็ฟองแล้วเอ้ยนอกเกตมันแข็งพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นปลาหยังได้พี่น้องคอมเมนต์บอกได้เด้อโอ้ยลมแถลมว่าลมแห้งแห้งพี่น้อง
ผมถ้าทายของเลย
เฮ็ดแนวใดนี่ห้องอยู่หน้าก็บ่มีตู้เย็นพี่น้องเพิ่นว่าเอามาย่างไฟนะเพิ่นเนาะ
เขาเอือบเอือบมือจะตากแดด
บ่มีแดดดอกคันตากแดดมีแต่หนาวอย่างเดียว
ที่แดดเขาเอาแต่
เออไอ้ขาดาวเนาะเกือบ
เออหอดเที่ย เพิ่นยังต่อเจ็ด
เกือบสามโลสี่โลผมจะสี่โลห้าโลนะ
ฮะ หาไป
โอ้พี่น้องเมืองไข่อันหนึงผู้ที่เต็มถ้วยพี่น้อง พี่น้อง บอ แต่ไข่มันเนื้อก็ได้เกือบโลเลยพี่น้องไข่ก็ได้ ได้อยู่เอ่อ ประมาณนะคงเคยซื้อกบซื้อเขียดนะพี่น้อง ประมาณอยู่แปดกรัมพี่น้องเจ็ดกรัมโอ้ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกอุ้ยตัวหนึ่งคนนะสี
นี่เนี่ยเออปั่นกัน
เดี๋ยวก็สิคั่วเอาสีมันไว้อันนี้นะเพิ่นเนาะ แต่เขาอยากอะไรก็สามไม่อีกอันหนึ่งก็ซุปหากระดูกอ่ะ
เออสุปโนก็เอื้อปั่นกัน พอสิเฮ้ย น้องเทศ
อืม อืมโอ้ โอ้สะเทปอยู่พี่น้อง ท่านไหนเก็บ หิวขาวก็หิวขาวคนหน่อยก็หิวขาวเลยใส่เท่าแท้ใช่ไหม
นี่นั่น
ขี้มันแตกมันมันบ่หนาวหรอบ่เฮ้ย
เรา
ถ้ามันหนาวมันก็สิบ่แสบเลยเหรอ
ทำใส่ตู้เย็น
อืมพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้องเฮ็ดอ่าอันนี้นี่พี่น้องตอนกับประมาณนี้เนาะแยกกระดูกแยกศีลออกจากกันแล้วพี่น้องเนาะกะสิประมาณนี้เด้อแบบคล้ายๆเฮ็ดศีลหลอดหมูอะไรพี่น้องกะสิเอือบคล้ายๆกันเนาะ ตอนนี้ก็ยังเป็นบางส่วนก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง อ่าส่วนที่เหลือสักแค่ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง แต่ว่าโอ้ยฝนฝ่าฝนกำลังสาวพี่น้องสักแค่ก็เลยบ่ได้อัดให้เบิ่งตอนเอาของไปให้ข้าวเจ้าพี่น้องเอาปลาไปให้ผู้ที่สิบกูลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ยหัวปลาหรือว่าอ่าเอาสีนั่นไปหมดเลยพี่น้องอันนี้ก็เอาต้มเอือบดึงปลากระแสบเลยพี่น้อง
ข้าวหม้อน้ำโต๊ะนะ
โอ้ สุกสุกระวังเฮ็ดจะมาทันแล้วน้องก็หิวข้าวหิวข้าวเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแลงเลยพี่น้อง เนาะก็เริ่มหิวล่ะอ่าตอนนี้สักแค่ก็มาขัวให้น้องกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ วิธีไม่ให้ปลาเน่าจ้านี่เนาะพี่น้องก็คือมาย่างนั่นเองจ้า บอกได้เลยว่านางอาจสิบ่ได้นอนเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ นางกันน่าสิเฝ้าปลาอยู่เมื่อคืนนี่แหละเอ้าที่ นี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงกลางวันก็บ่มีแดดเด้พี่น้องมีแต่ฝนช่วงนี้ฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าถ้าว่าปลาตัวใหญ่แบบนี้ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็คือแบบว่าถิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะเน่า อ่ากะสิย่างค้างไฟไปจังซี่เรื่อยๆทานก็อาจสิหมดเป็นสอบเป็นไปได้พี่น้อง <laughs> เพราะว่าปลาก็ค่อนข้างหลายเติบเด้พี่น้องเนาะอ่านางก็สิย่างประมาณนี้เนาะอ่าตัวยุมหากก็สิเป็นอาศัยไม้เนาะอันที่เอาออกแล้วก็คือเอาไว้เทิงตะแกรงหั่นแหละพี่น้องเนาะบ่อยากปองอยู่ลมหั่นเด้พี่น้องเห็นบ่มักหลายเลยพี่น้อง บอกเลยเลยสาวแคอาจสิบ่ได้นอนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอิหยังเสียดายถ้าปลามันเน่าไปเนาะ กลัวไปเอาหันโอ้โหก็ใส่เงินหมดหลายให้กันได้พี่น้องเนาะซื้อน้ำหมอกน้ำมันเนาะ ก็หมดเป็นแสนสองแสนแล้วก็อีกอย่างก็ก็คือปู่ย่าก็ให้น้ำแน่เนาะหมายถึงให้ปลา แล้วก็อ้าอ้าว่าก็ให้น้ำแน่นะพี่น้องเนาะสักแค่ก็โอ้ยสิได้สิได้เนาะย่านแต่มันหนาวเออบ่ได้นอนก็บ่ได้นอนซะเนาะอ่าส่วนแฟนไปเอาก็ย่างบ่ได้นอนนะพี่น้องเอาหมดคืนพี่น้องขับรถมาเพิ่นเล่าให้ฟังเฮ้ยหลับในเกือบตายเพิ่นน่ะเนาะ เกือบไปใส่รถใหญ่เขาเพิ่นว่าซะนะโอ้ยบอกซะแค่ก็นายนำคิดว่าอยากกินอีหยังเด้แท้ๆเนาะ ก็เลยว่า คือบ่ไปไล่สำเนียงอยากนอนก็กลับมานอนสิไปยังจนแจ้งสว่างนะพี่น้องนี่เห็นบ่ซะแค่ก็ อันนี้ผู้เดียวก็คิดหยานนี่เป็นเงื่องสายเงื่องครัวนางหยาน
น้องสแค่พาไปพลิกป่าบัดนี้อื้อพุ่นน่ะ
นางหยานจ้าพี่น้องอุ้ยหลังจากขามาหมกเบิงยุงพี่น้อง
เล็บยุงเต็มมือเลย
เห็นยุงกินเด็กๆเป็นแต่อีตนพี่น้องเต็มเลยพุ่นน่ะซะแค่เขาไปตบออกมาอันหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินพอกินพอพี่น้องเอ้ย
แค่ก็เปิดไฟนะพี่น้อง
ยุงจะได้หลายถ้าฝนตกแหงยุงหลายพี่น้อง
ปิดๆเปิดๆอยู่นี่ล่ะไฟ พลิกปลากันเลยพี่น้อง แลกเดินนะ อืมกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง อันนี้ตัวได้อย่าง ได้แหน่ส่ำหนึ่งสักแค่ก็เอาขึ้นมาไว้เทิงเนาะ แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่มาย่างต่อ เพราะว่าอีสังเพราะว่าย้าน มันเน่าหั้นนะพี่น้องเนาะ คันเน่าแล้วแฮ่งเสียดายแฮ่งสิบ่ได้กินเลย อ่ะสักแค่ก็สิ พลิกตัวนี้แล้วก็สิใส่ใหม่พี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องกลิ่นหอมหอมเนาะกำลังฟดอกๆอยู่จ้ะ เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ ถ่านมันก็ หมดแล้วก็เก็บเติมใหม่พี่น้อง บางทีก็ย่างให้แล้วบ่จัก อ่ะต้องเก็บถ่านลงไป อ่ะประมาณนี้พี่น้อง นี่ปลาที่เอือบหั้นสักแค่ก็เลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ
นี่เนาะพี่น้องก็สิประมาณแนวนี้เลยเอาไปสักแค่ก็มาเก็บใส่ไม้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เก็บใส่ไม้ก็คือประมาณนี้พี่น้องแล้วก็เอาหยังขอบไว้พี่น้องบัดนี้ เนาะหลังจากสักแค่ขอบไว้แล้วก็เอาใบไม้ก็ โผใส่เด้พี่น้องเนาะเออ นี่ เอาออกไปสองเทื่อเลยพี่น้องสักแค่ก็ครั้งที่สามสักแค่ก็เฮ็ดไปอีกเนาะ อ้าวอันนี้ก็ใบไม้ก็ค่อนข้างขอบเลยพี่น้องก็บ่กล้าลงอีกย่าน <laughs> นางย่าน อ่านางกับโป๊กไว้ให้มันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากนี้สักแค่ก็เก็บปลาใส่ไม้แล้วสักแค่กับ ขาวมานอนเนี่ยพี่น้องปิดไฟเนาะขาวมานอน เขามานอนก็บ่ได้นอนดอกเล่นโทรศัพท์ถ่าย้านหลับย้านหลงย้านปลาไหม้หั้นนะ แต่ว่าอยู่นอกบ่ได้ยุงหลายหลายเนาะ ก็เฮ็ดจั่งซั้นสองสามเทื่อพี่น้อง
เถิง
นี่เนาะ
พอให้ตัวนี้มัน
ปลาเราก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง
หอนๆไปนำพี่น้อง
เอาตัวนี้มาแต่งต่อเนาะเอาไว้ลุ่มบ่ได้
นี่เนาะ ก็สิประมาณนี้
ย้านเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่มันอาจสิเน่าเป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ
จะแค่ก็สิไป ปิดไฟนอนสักพักหนึ่งบ่ได้นอนนะเอาง่ายๆเล่นโทรศัพท์พี่น้อง แล้วก็จั่งมาปิดอีกเนาะ กำลังได้ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้อีกตัวนี้ก็อาจสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละพี่น้องบ่ไหวแล้ว ถ้าว่าย่างหมดคืนตัวนี้ก็ยังสิฮอดแจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย
หลังจากเขาไปมุ้งที่ใดต้องเห็นยุงกินน้องตลอดเนาะหรือว่ากินแฟนตลอดพี่น้องยุงในมุ้งค่อนข้างซะมาหลายแต่มุ้งก็คือจั่งบ่ได้ค่อยขาดปานใดพี่น้อง มุ้งยุงจะได้มันเข้าได้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยุงหลายอีหลีตบคืนหนึ่งเนี่ยบ่ต่ำกว่า เจ็ดแปดโตเนาะพี่น้องเกือบสิบโตก็มี อ่ะหลังจากนั้นนางก็ออกมาเบิ่งเอพิใจเนาะได้ละบ่เนาะนางว่า ตายตอนนี้ก็ออกสองเทื่อสามเทื่อแล้วเนาะ ส่วนนี้ก็เปิดพี่น้องเอ้ย เกือบสิตีสามเลยเด้อจ้าพี่น้องเกือบสิตีสามแล้วเกือบสิสี่โมงแล้วจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิไปอันสุดท้ายแล้วสักแค่ก็สิ พักผ่อนก่อน เงียบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพอสิมีแฮงเฮ็ดต่อมื้ออื่นนะพี่น้องโอเคพี่น้อง สบายดีบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้เนาะจนฮอดตีสามตีสี่กันเลยพี่น้องเช้าแขกก็ได้เงียบงีบน้อยหนึ่งกับผู้ดีแจ้ง ผู้ดีหาโมงสักแขกก็นึ่งข้าวพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องปลาเนาะก็สิมีประมาณนี้อุ้ยหลายเลยพี่น้องเนาะอันนี้ก็ส่วนสิเป็นอ่ะอันนี้เดี๋ยวสักแค่ยกให้ ส่วนนี้ก็สิเป็นหัวกระดูกบ่เอยไปแนวนั้นเนาะสักแค่ก็สิไปย่างไว้จังสิคือเก่าเนาะ เออ เดี๋ยวยังบ่หมดพี่น้องสักแค่เห็นแดดมันออกสักแค่ก็เอาไปพึ่งแดดเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย นี่พี่น้องเห็นบ่จ้าเห็นบ่สักแค่ก็เอาลงไปพึ่งแดดเลยพี่น้อง อ่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างแมงวันก็หลายหลายเป็นช่วงฤดูแมงวันบ่พี่น้องพี่น้องว่าบ่อยู่ฝั่งไทยมีแมงวันคืออยู่ผีอยู่บ่พี่น้อง ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหม้อง อื่นหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย แมงวันค่อนข้างหลายหลายบ่ว่าสิเฮ็ดหยังกินหยังมันก็ตอมเลยทีเดียวพี่น้อง สักแค่ย่านแต่มันเน่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ก็มาย่างตอนเช้าแน่พี่น้อง เห็นว่าค่อนข้างมีกลิ่นสักแค่ก็เลยเอาไปตากแดดไว้ซะเนาะสิบ่เอาเข้ากันกับหมู่มันนะพี่น้องเนาะ อันส่วนซุมนี้ก็ย่างเมื่อคืนนี่แหละซุมนี้ ถือว่าสุดยอดพี่น้องบ่มีกลิ่นลองป้อนน้องแล้วบางเสาร์เนาะ บ่มีกลิ่นพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ค่อนข้างแบบสุดยอดเนาะหอมมากหอมกลิ่นอายไฟควันไฟหั่นแหละพี่น้อง เนาะ
หอมคักพี่น้องเนาะนี่อันนี้ก็สิเป็นสีนเป็นตอนเป็นตอนกระดูกตอนอันนี้แซ่บเลยพี่น้อง อาสีนติดกระดูกนี่อุ้ยแซ่บคักพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อสุขุสุขคนสะแค่คิดว่าหวังว่าผู้ใดก็อยากนำกันนะพี่น้องเนาะ มามามาสะแค่ได้แนวกินแซ่บๆเลยพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องนี่เนาะ ปีนี้สะแค่ก็อาจสิบ่อึดปานใดพี่น้อง <laughs> บ่อึดแนวกินปานใดเนาะแต่ก็จักสิกินฮอดจักมื้อจักวันนะพี่น้องเพราะว่าสะแค่เป็นคนแบบคิดเห็นเนาะคิดเห็นคือหยังเนาะคือแบบ เออ ลูกสะแค่เองนะแบบบ่มีแนวกินจังซี้นะ แบบถ้าว่าได้ปลา อ่าตอนหนึ่งส่ำนี้ก็ยังดีนะพอได้มากินกับข้าวอิหยังประมาณนี้เนาะ ถ้าสะแค่เห็นแบบเห็นเล็กน้อย บ่มีแนวกินคือกันกับลูกของสะแค่เองค่ะสะแค่อดใจบ่ได้เด้พี่น้องสะแค่ก็ต้องแบ่งตลอดเนาะบ่แม่นว่าอันนี้เจ้าของดอกพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าหยองเจ้าของสะแค่สิคิดเห็นแนวนั้นตลอดเนาะแบบคือว่าเอ้ยแบบน้องกุ้งหรือว่าน้องกั้งบ่มีหยังกินหั้นนะ บ่มีหยังกินแบบโอ้ยถ้าว่ามีคนอื่นมาให้ซี้นหมูอ่า ประมาณนี้หนึ่งเนาะหรือว่า น้อยๆส่ำนี้หนึ่งก็อิ่มข้าวเด้พี่น้องเนาะใครกลัวมันกินกับเกลือนะพี่น้องเนาะ อุ้ยสะแค่แบบซึ้งเลยเด้ถ้าว่ามีคนให้มาส่ำนี้นะตอนที่ว่าลูกกำลังกินข้าวกับเกลือให้พี่น้องเนาะสะแค่คิดเห็นแบบเออสะแค่มีหลายจังซี้เนาะแต่ว่าปลาหั้นก็ได้แบ่งกันกินอยู่แต่ว่า อ่ารอบๆบ้านเอารอบๆแถวนาเนาะสิบกว่าหลังคาเรือนพี่น้องเนาะสะแค่ก็เอาไปแบ่งยายกันเนาะ สะแค่บ่ได้ไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ากังจองไปนำฝนตกแห้งๆจ้ะพี่น้อง เนาะนี่โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะแค่ขอจบคลิปเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสะแค่ฝากกดติดตามที่บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวแคปากเซเนาะเพิ่นเนาะขอกำขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยสะแค่เมื่อยเมื่อยจ้าพี่น้อง <laughs> สิป่วยก็